ใครที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมสร้างบ้านในงบไม่เกินล้านต้องฟังทางนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นที่ดิน 120 ตารางวาค่ะ ในตำบลพลกรัง อำเภอเมืองนครราชสีมา แบ่งขายแค่ 4 แปลงเท่านั้นนะคะ ถมดินไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ สูงกว่าถนนชัดเจนนี่ให้ดูเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน มีไฟฟ้าประปา ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมือง ใครที่อยากมีบ้านในทำเลสงบสงบในเขตเมืองโคราช ต้องดูแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินนะคะก็จะอยู่ที่บ้านบึงตะโกตำบลพลกัง อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ขนาดนะคะที่แบ่งเอาไว้นะคะนี่ค่ะ แปลงละ 120 ตารางวานะคะ ก็จะขายราคาเริ่มต้นที่ 750,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วจุดเด่นนะคะก็คือถมดินเอาไว้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ สูงกว่าระดับถนนหลักนะคะ ชัดเจนเลยค่ะ คือประหยัดค่าสร้างบ้านไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วที่สำคัญน่ะคืออยู่ในชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านโดยรอบค่ะ มีไฟฟ้าประปาก็พร้อมนะคะ สาธารณูปโภคแปลงนี้นะคะ ครบเลยค่ะ ตรงนี้นะคะแบ่งขายทั้งหมด 4 แปลงค่ะ แล้วก็จะมีเสาหลักเขตนะคะ ครบทุกมุมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเสาหลักเขตนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือหลักโฉนดนะคะ เดี๋ยวให้ดูหลักโฉนดใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะแต่ละแปลงนะคะก็จะมีขอบเขตนะคะ กว้าง 25 เมตร ตรงนี้นะคะ หน้ากว้าง 25 เมตร ติดถนนคอนกรีตค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะกว้าง 15 เมตรนะคะ แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะที่เขาแบ่งไว้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ กว้างถึง 7 เมตรเลยนะคะ ขอบเขตแต่ละแปลงเป็นยังไง เดี๋ยวให้ชมตามภาพมุมสูงเลยค่ะ ตรงนี้เป็นทำเลที่เงียบสงบนะคะ แต่ก็อยู่ในชุมชนใหญ่ค่ะ มีเพื่อนบ้านรายล้อมนะคะ หลายหลังคาเรือนเลยนะคะ แล้วก็นี่มีร้านค้านะคะ คืออยู่ติดกันเลยตรงนี้เลยนะคะ ก็คือสะดวกมากๆนะคะ ของกินของใช้นะ แล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ หลังใหญ่ ๆ เลยนะคะ ตรงนี้เดินทางสะดวกมากๆด้วยค่ะ ถนนคอนกรีตก็กว้างๆเลยค่ะ ที่ดินแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ ในโซนที่ไม่พลุกพล่านนะคะ แล้วก็ยังเงียบสงบอยู่นะคะ แต่ก็เดินทางง่ายนะคะ เพราะว่าอยู่ในเขตเมืองค่ะ ใกล้วงแหวนรอบเมืองแค่ 2 กิโลเมตร ใกล้มอเตอร์เวย์ M6 ไม่ถึง 10 นาที ใกล้ตลาดเซฟวัน 11 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพ ใกล้เดอะมอลล์แค่ 11 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เห็นว่าที่ดินอยู่ในโซนชานเมืองแบบนี้นะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้เซเว่น CJ Lotus นะคะ ห่างเพียงแค่ 4 กิโลเมตรนะ เท่ากับว่าเซเว่นเนี่ยส่งถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ แล้วก็ราคาไม่เกินล้าน อยู่ในทำเลที่เงียบสงบ แต่อยู่ในเขตเมืองนครราชสีมา ก็ต้องนัดมาดูแปลงนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line แอด madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อโอได้ตาม 3 ช่องทางนี้เลยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ